Always want a bad boy, yeah, and make me feel good. Keep me on my toes, you know they up to no good. I don't ever run when I know that I should.
สวัสดีค่ะ ในที่สุดก็ถึงเวลาที่แฟนๆ ทุกคนรอคอยแล้วกับการแสดงครั้งประวัติศาสตร์ของลิซ่าที่คาบาเร่ Crazy House แห่งปารีส
The hills are the way, my rings.
การแสดงคาบาเร่ที่มีชื่อเสียงระดับโลกในกรุงปารีสเป็นประจักษ์พยานในการเปิดตัวอันน่าตื่นเต้นเมื่อลิซ่าวง BLACKPINK ขึ้นเวทีที่ Crazy House อันโด่งดังด้วยความสามารถที่ไม่ธรรมดาและการปรากฏตัวที่น่าดึงดูด ภายในคลับที่ตกแต่งด้วยเก้าอี้กำมะหยี่สีแดงโดยมีการแสดงความยาวประมาณ 90 นาทีค่ะจากนักเต้นมืออาชีพที่เรียกกันว่า Crazy Girl ทั้งขั้นตอนการเต้นแบบ Improvise กับเพลงที่มีกรรมการสุ่มเลือก ประสบการณ์เต้นแบบมืออาชีพหลายปี และความสูงที่ต้องไม่เกิน 173 เซนติเมตร เพื่อให้เข้ากับขนาดของเวทีที่ไม่ได้ใหญ่มากนัก ซึ่งหลังจากที่ผ่านการคัดเลือกทุกคนก็จะได้รับรองเท้าลิซ่าของเราสูงที่ 167 เซนติเมตร และถือว่าน่าจะผ่านหมดทุกข้อ ซึ่งได้เตรียมขึ้นโชว์เพลงหลักในตำนานทั้ง But I Am a Girl และ Crisis What Crisis รวมไปถึงการแสดงแบบกลุ่มกับนักเต้นประจำ แน่นอนว่าแฟนๆทั่วโลกนะคะ ก็อยากเห็นลิซ่าในโชว์ครั้งนี้ แต่ด้วยกฎเหล็กของคลับที่ไม่สามารถถ่ายภาพหรือบันทึกการแสดงได้เราจึงไม่ได้เห็นว่าข้างในเป็นอย่างไรนะคะ แต่เนื่องจากช่วงนี้ปารีสแฟชั่นวีคเราคงจะได้เห็นรายชื่อแขกระดับ VIP ทั้งวงการแฟชั่นและดนตรีที่จะมาสนับสนุนการแสดงครั้งประวัติศาสตร์ของลิซ่าครั้งนี้อย่างแน่นอนค่ะทั้งนี้จากการเปิดเผยของ Crazy House Paris มีความต้องการเป็นสูงมากเพื่อเข้าชมลิซ่า ทาง Crazy House ได้กล่าวว่า พวกเราขอขอบคุณสำหรับความสนใจคาบาเร่ของเรา และแจ้งให้ทราบว่าการแสดงทั้งหมดของลิซ่านั้นจำหน่ายหมดแล้วค่ะ เพราะมีความต้องการสูงมากตั้งแต่เปิดขายตั๋วเมื่อวันที่ 6 กันยายน มีการร้องขอมากกว่า 50,000 ที่นั่ง แต่มีเพียง 1,000 ที่นั่งเท่านั้น จึงไม่สามารถตอบสนองทุกคนได้สำหรับรอบการแสดงของลิซ่ายังเหลืออีกรอบการแสดงในวันที่ 29 และ 30 กันยายนนี้ เริ่มเวลา 1 ทุ่มครึ่งปารีสหรือเที่ยงคืนครึ่งของเวลาประเทศไทยค่ะ เพื่อนๆอย่าลืมมาช่วยกันเทรนและส่งกำลังใจให้น้องกันนะคะ และนี่ค่ะก็เป็นบรรยากาศในงานนะคะ ซึ่งแอร์ก็ขอรวบรวมมาให้ชม ส่วนเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรหรือมีอะไรเพิ่มเติมก็มาคุยกันได้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
Always want a bad boy, yeah, and make me feel good. Keep me on my toes, you know they up to no good. I don't ever run when I know that I should. Always want a bad boy, they make me.